โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะ วันนี้พบกับผมและก็ oshi Gamer เช่นเคยนะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะฮะ เอาชีวิตรอดนะฮะ ผมก็ได้ไปลง Texture Pack เป็นแบบมีเงาแสง เนี่ย อย่างแรกเราต้องไปขุดไม้ก่อนนะฮะ ขุดไม้ขุดไม้ นั้นพานนี้ขอแค่สร้างบ้านก่อน เตรียมของที่จะสร้างบ้านนะฮะ ถ้ามีแหลกก็ขออภัยด้วยนะ ต้นไม้ ต้นไม้ ผมจะขอสร้างบ้านบริเวณตรงเนี้ยนะ EP นี้ขอแค่เตรียมของสร้างบ้านก่อนนะฮะ Pickaxe กล่อง pickaxe ตัดต้นไม้ก่อน โคตรแหลกเลยเนี่ย ดูต้นไม้นะแต่ก่อนถ้าเราไม่ได้ลงมันจะต้นใบไม้จะขยับไม่ได้นะ ดูดิ ดูดีๆ หญ้าด้วยเนี่ย ขยับนิดๆนะฮะ ทีนี้สร้างบ้านก่อน สร้างบ้านตรงไหนดี บริเวณตรงนี้แล้วกัน 1 2 3 4 5 6เอาบ้านหลังนี้เล็กไปก่อน 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5เว้นช่องหนึ่งอันเนี้ย สร้างบ้านแนวนี้ไปก่อน ตัดไม้เพิ่มก่อน เราก็ขุดไป ขุดไว้ในบ้าน บ้านหายนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย วางโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้ วางกล่องไว้ตรงนี้ ตัดไม้กันต่อเลยนะ แหลก ถ้าแหลกต้องขออภัยจริงๆนะฮะ พอไหมเนี่ย น่าจะพอ แบบนี้ไปเลย แล้วกดตรงนี้ออก ออกเลยนะ เราจะสร้างบ้านแนวคล้ายๆเห็ด แต่ไม่ถึงกับเห็ดหรอก ตัดไม้เพิ่ม ตัด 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 ตัดต้นไม้เนี่ย Minecraft นี้ก็เป็น EP แรกอะนะ แล้วก็จะมี EP 2อีก เก็บลูกแอปเปิลมา วางเหมือนเดิม ใกล้มืดแล้ว ใกล้มืดแล้ว ครับ สามอันเลย นั่นมาแล้ววางแล้ว มืดตึ๊บเลยเนี่ย ท่านผู้ชมจะมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ มืดมืด ก็เอาสำหรับว่าคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ มันจะมี EP หน้าที่2นะ เอาชีวิตรอดเหมือนเดิมนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย